วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ทรงเปิดอาคารสำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ตั้งของสำนักวิชาแพทยศาสตร์ และเป็นอาคารวิชาการและวิจัยทางการแพทย์ มีลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูง สิบห้า ชั้น เริ่มก่อสร้างวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเสร็จวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพื้นที่ใช้สอยรวม สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ประกอบด้วย ห้องเรียน ห้องประชุม ห้องปฏิบัติการเพื่อการเรียนการสอนและวิจัย พิพิธภัณฑ์ทางการแพทย์ และห้องสมุดเป็นต้น มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจัดตั้งสำนักวิชาแพทยศาสตร์ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แพทยสภาได้รับการรับรองมาตรฐานหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตให้กับมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นแหล่งผลิตแพทย์เพื่อชุมชน ตามรอยพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้โดยกว้างขวาง เป็นศูนย์กลางการวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์ สาธารณสุขของภูมิภาค รวมถึงเป็นศูนย์กลางการศึกษาด้านการแพทย์และสาธารณสุข ในการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เริ่มเปิดรับนักศึกษาแพทย์รุ่นแรกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมามีนักศึกษาแพทย์เข้ารับการศึกษาทั้งหมด สิบ รุ่น สำเร็จการศึกษาไปแล้ว สี่ รุ่น รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ปัจจุบันศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุภกรโรจนนินทร์เป็นคณบดีสำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ หนึ่งถึงหก รวม สองร้อยสิบสาม คน และจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาที เสด็จไปยังห้องประชุมชั้น สิบห้า อาคารสำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง Immuno Oncology เป็นวันที่สองในการนี้ทรงปาฐกถาในหัวข้อตัวยับยั้งจุดตรวจของภูมิคุ้มกัน หรือ Immune Checkpoint Inhibitor พระราชทานแก่คณาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และบุคลากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย โดยวันนี้เป็นหัวข้อต่อเนื่องจากหัวข้อที่ทรงบรรยายความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน ที่สามารถแยกความแตกต่างของเซลล์มะเร็งออกจากเซลล์ปกติในร่างกาย และทำลายทิ้งได้โดยอัตโนมัติแต่ยังมีเซลล์มะเร็งบางส่วนอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จนสามารถหลบหลีกไม่ถูกกำจัดจากระบบภูมิคุ้มกันได้ และพยายามปรับตัวอยู่ร่วมกับเซลล์ปกติ ซึ่งจะส่งผลให้เซลล์มะเร็งสามารถลุกลามแพร่กระจายตามร่างกายได้อย่างอิสระ ทั้งนี้กลไกสำคัญเกิดจากโมเลกุลของจุดตรวจภูมิคุ้มกันบนผิวของเซลล์มะเร็ง มีปฏิกิริยากับตัวรับบนเม็ดเลือดขาวชนิด ทีเซลล์ ซึ่งเป็นตัวควบคุมการทำงานของระบบเม็ดเลือดขาว ทำให้ประสิทธิภาพการตรวจความผิดปกติลดลง สำหรับแนวทางการยับยั้งการกดระบบภูมิคุ้มกันโดยใช้ยาที่เป็นโมโนโคลนอลแอนติบอดีถือเป็นแนวทางใหม่ของการรักษาแบบภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งที่จะทำให้เพิ่มการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันต่อเซลล์มะเร็งมากขึ้น ในปัจจุบันมีการพัฒนาหาแนวทางยับยั้งการหลบหลีกของเซลล์มะเร็งด้วยการใช้ยาหลายชนิดร่วมกันเช่นการใช้ยากลุ่มยับยั้งจุดตรวจภูมิคุ้มกันสองชนิดร่วมกันหรือการใช้ยากลุ่มยับยั้งจุดตรวจภูมิคุ้มกันร่วมกับการรักษาแบบเคมีบำบัดซึ่งถือเป็นความหวังของโลกยุคใหม่แต่ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันผลการรักษาในระยะยาว นอกจากนี้แผนการรักษาถือเป็นเรื่องความสำคัญซึ่งขึ้นอยู่กับระยะการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันที่เป็นเป้าหมายตลอดจนขนาดยาที่ใช้และระยะเวลาของการใช้ยาตามความเหมาะสมของร่างกาย